ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับสำหรับการล้างเครื่องใหม่ ให้ได้เหมือน Windows ใหม่เลยนะครับ เหมือนลง Windows ใหม่ แต่ไม่ได้ลง Windows ใหม่นะ เป็นการล้างเครื่องรีเซ็ตเครื่อง ก็ล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทั้งแอปทั้งอะไรหายหมด ที่ตอนแรกก่อนผมจะทำการล้างเครื่องรีเซ็ตก็ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยเกมพวกโปรแกรมอะไรนะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะ มาดู นี่ครับ อ่า จากตอนก่อนที่จะทำการล้างเครื่องตัวนี้ฮะ ก็จะว่างอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้กลายเป็น แปดสิบสอง แล้ว ดูดาวน์โหลดนะฮะ หายหมดแล้วนะครับ ก็จะได้เหมือนเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ไงก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยว ต้องไปไล่ลงโปรแกรมใหม่ก่อน